นี่วันจ่าย จ่ายจริงๆ วันนี้ให้อ๋องคาแคร์ดูแลรถให้นะคะ อะไรอย่างเราก็ดูไม่เป็นซะทุกเรื่อง วันนี้ให้อ๋องคาแคร์ดูแลรถให้ค่ะ ร้านอ๋องคาแคร์ไหม ตั้งชื่อให้ อุ้ย ลุงอย่าลืมเอาที่เหยียบเท้าล้างด้วยเด้อ โอ้โห เลอะเทอะหมด เพราะว่ารถออกต่างจังหวัด ให้ลุง ลุง ลุง อีก 2 ชั่วโมงน้ำปั๊มเข้าค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็จะมากดน้ำเนาะ เงาวบ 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 เงาวบ
ถ้าไม่รีบเช็ดมันเป็นคราบแห้งเพราะมันแดดส่อง
อ๋อ
มันต้องรีบเช็ด
อ๋อ
ที่เราล้างแล้วจะเป็นคราบเนี่ย รีบเช็ดให้มันแห้ง ขั้นตอนมัน
ขั้นตอนมันอย่างนั้น เอา ยกให้หน้าที่ลุงอ๋องดูแลให้ สาวาก็รู้ไม่หมด รู้แต่ขับอย่างเดียว แล้วก็รู้ในบางเรื่อง ไม่ได้รู้ทุกเรื่องค่ะ วันนี้วันจ่าย ตู้น้ำก็เปลี่ยนอะไหล่ รถก็ล้าง ก็ไม่ว่ากันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกัน